โอเคเราจะทำอะไรกันคะวันนี้
เราจะทำโอนิกิริ
โอนิกิรินะคะ
เอาข้าวใส่ใช่เอาข้าวใส่ในพิมพ์
มันจะมี เอาข้าวใส่ก่อน สาหร่ายข้างล่างนี่มันเป็นแผ่นสำเร็จใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วแต่บางคนนะบางคนใส่ข้าวไปแล้วก็กดรอบนึงแล้วก็ใส่ไส้
อืม
แต่ของยาวเอาให้ไวก็
กดทีเดียว
ไม่ต้องมานั่งกดกดทีเดียวใช่
ปริมาณนี้ก็คือ กะเอาให้มันพอดี
มันจะมีขอบมันจะมีขอบ
อ๋อ
ขอบข้างนอกอยู่แต่ว่าอันนี้ของยาวก็จะกะเอาประมาณนี้ เห็นไหมคะขอบพิมพ์
อืมอ๋อมันมีขีดตรงขอบ
ใช่
อืมอ๋อนี่วิธีการห่อนะคะ อืม ชำนาญสุดๆ
อืม three in one อ่ะ ใช้ให้คุ้ม
<laughs>
ยายสบายเลย
ยายนั่งนับ
คือพับตรงข้างเข้ามาก่อนพับสามเหลี่ยมเข้ามา แล้วเราก็เอาข้างล่างขึ้นมา ก็หมุน ก็แปะ
รายได้เล็กๆน้อยๆของพี่นะ
อื
อืม
ม
ธุรกิจเงินล้าน
ไปเลยไหม
อ่าพับพับลงมาเลยค่ะ
พับลงอ๋ออย่างนี้เนาะ
พับลงมา
อ่าเสร็จแล้วก็ม้วน
แล้วก็ติดอันนี้ติดอันนี้ขึ้นไปก็ได้ก็ได้ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ขึ้น
แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ
แล้วก็พลิก
ปึ๊บใช่
แล้วก็แปะใช่ไหมคะ
แต่แต่อย่าติดเส้นนะคะ
อ๋อ
ว่าไม่งั้นมันลอกไม่ได้ ต้องเอาให้แน่นใช่
ต้องให้แน่นด้วย
ต้องให้แน่นใช่ค่ะ
แต่ว่าห้ามแปะติดเส้น
อ่าให้แปะติดเส้น นะคะ ง่ายๆนะ
อืม นี่ค่ะผลงาน Wow.
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเออนะได้ไหมยากไหม
ไม่ยากเลย